ขอกราบสวัสดีครับ อาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมครับผมป๋าหยัดนกเขาใหญ่ขุขันธ์นะครับผม อ่าซึ่ง วันนี้ก็พาเจ้าเสือภูเขาเหมือนเดิมครับมาต่อกระโจมโอ้ยมาต่อพะเนียดครับพูดผิดครับ มาต่อพะเนียดนะครับ ซึ่ง ต่อพะเนียดแถวสายไฟครับ แถวบ้านนะครับ วันนี้ก็ มาใส่ ไม้ครับไม้ติด พะเนียดนะครับไปดูว่าจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนครับเพิ่ง ทดลองเอามาซื้อมาใช้ใหม่ครับเป็นของถูกครับผม สั่งมาจากแอปเขียวครับผม ก็แอปเขียวแอปฟ้านะครับ ก็ อาจารย์ท่านไหนที่สนใจก็ผมจะลงรายละเอียดไว้นะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็มาดูว่าเจ้าเสือภูเขาว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ออกทริปช่วงสายๆหน่อยนะครับ วันนี้หลังจากทำงานเสร็จนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้พบเจอกับอาจารย์หลาย เกือบเดือนแล้วครับผม ซึ่งไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาไปต่อนะครับ วันนี้ก็มีเวลาก็คอยดูว่าเจ้าเสือภูเขาจะทำได้ไหมครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปครับอาจารย์ทุกท่าน เรียบร้อยแล้วครับท่านทุกท่าน ไปดูกันครับ นานมากเลยครับกว่าจะติดตัวนี้ครับโอ้โห ใช้เวลาพอสมควรครับผม ติดเรียบร้อยแล้วครับผม มาดูครับความเหนียวนกปลาตัวนี้เหนียวมากครับ กว่าจะเก็บเชลยตัวนี้ได้โอ้โหนานพอสมควรครับผม นี่ครับเจ้าเสือภูเขา ได้สำเร็จครับตัวนี้ หัวโดดใส่เลยครับไปเยอะเลยครับนี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้ลงมาดูตัวครับผม